หวะนี้
เออเกือบแล้ว ไปไกลแล้ว เออ อย่างชอบเลยว่ะ
Oh yeah.
โอ้ขอบคุณคุณชนิดาภาด้วยนะครับหน้าความสวยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเข้า นั่นดีนะวันนี้ถ้าเรา ได้ไฟจริงๆจังๆไหมทีมไฟผมมองว่า มีไฟจริงๆจังๆไม่เท่าไหร่เลยนะผมแทบจะไม่ได้ไฟกันเลยซีซั่นเนี้ยมีแต่แบบตายก่อนแล้วมาเจอหน้าแล้วไม่ค่อยได้ทำอะไรกันมากกว่า รูเบียรู้สึกแบบนั้นนะ อุ้ย ใจเย็น bro
Oh yeah.
กินข้าวหรือยังเต้าเบียร์
กินข้าวหรือยังครับพี่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณดาวหนึ่งเดี๋ยวผมไปกินข้าวมาครับ ขอบคุณดาว100ดวงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย อ้าว ทำยาทำไมเพื่อน ขอบคุณนะครับเบเกอรี่ วันนี้พี่เวียขอบคุณนะขอบคุณ
Oh yeah.
ฝันดีพี่เบียร์
ขอบคุณน้องมนัสนันด้วยนะ โอ้โหไม่ตาย กูหยุดยิงทำไมวะเนี่ย
Oh yeah.
มาส่งดาวขอบคุณพี่โมโมจังด้วยนะขอบคุณดาว100 ดวงด้วยนะครับ
มาส่งดาว
มิสมิสโอ้ มิสไมเหมือนกัน ใครซื้ออะไรมากินพี่ฝนครับ ไปเปไก่ในแบ็คพิงยังเบียร์โอ้ยเบียร์ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นครับตังเบียร์เองยังไม่ได้เติม RP แล้ว ชื่นชอบในผลงานครับแต่ไม่มีตังค์ไป อย่าหามิตรค่ะ มีอยู่หูฟังรุ่นอะไรครับผมเบียร์เป็น HyperX Cloud Alpha ครับผม แต่ที่เบียร์ใช้แข่งเป็น Sennheiser Momentum นะครับ โอ้ขอบคุณยอนนี่วอลเกอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝนตกไหมครับเบียร์ตอนเบียร์ออกไปกินข้าวมันตกปล่อยๆอะครับ ตอนนี้เบียร์ไม่รู้มันตกหรือเปล่าครับเบียร์ไม่ได้ออกไปด้านนอกเลยครับ ถ้าฝนตกก็ กางร่มด้วยนะครับผมระวังเป็นหวัด ไม่ได้เป็นหมอนะครับแต่เป็นห่วง อนุหลังเกม5หลังจบเกมจีนให้ผลไหมครับ พังครับพัง ตอนผมเล่น4นิ้วแต่เปลี่ยนโทรศัพท์มันกด4นิ้วไม่ติดเลยเล่น2นิ้ว มันก็ยิงหัวได้เหมือนกันครับอันนี้มันอยู่ที่รีเฟกตัวเราเลยครับผม เราพยายามเล่นไก่ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้
Oh yeah.
ไก่ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้
ไม่ตกนะครับ ยันเช้าไปเลยนะโฮผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเบียร์ต้องพักผ่อนครับ อยากรู้เกมที่5หลัง รู้เรื่องดราม่า PW ครับรู้แล้วไก่ต้องมาแล้วขอบคุณนะขอบคุณคุณบีดา25ดวงด้วยนะครับ
Oh yeah.
อยากให้เบียร์กางร่มให้พอดีเราแขนพี่กา
ไม่ได้มาดูหลายวันเลยแต่เชียร์ตลอดนะครับอย่าเครียดนะพี่เบียร์เก่งมากๆแล้วสู้ต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณนะขอบคุณ ดาว18ดวงด้วยนะครับ เฮ้ยยิงไม่โดน เกือบดัง ขอบคุณนะครับ อันนี้แต้มเยอะไฟนั้นต้องมา พอดีเลยเด็กขนาดนี้ไม่มีใครดูเลยดีนะพี่เบียร์ stream สุ่มทีมเล่นหน่อยเบียร์ไม่ได้สุ่มนะครับ เบียร์ขอเล่นโฟกัสตัวเองก่อนนะครับ วันนี้ เล่นแก ขอโทษด้วยเด้อ เล่นด้วยไม่ได้จริงๆนะครับ มาเพื่อ up skill play พัฒนาตัวเองให้ใจนิ่งครับ นิ่งดังหินผา จะได้ไม่ร้อนรน โอ้ย สู้ๆงาม โคตรอ่อนเลย ช่วงนี้อ่อนอ่อน ยิงก็น้อย ผมชอบตอนยืนต่อแถว4คนแล้วไปได้บ้านวิทย์อย่างเท่ โอ้โห โอ้ my god ขับรถลงน้ำแล้ว บ๊ายบายเพื่อน เจอกัน เอาจ้า ไปละจ้า ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีที่หลบด้วยเหรอ ไปแล้วเจ้า เอาจะยิงทำไมวะเนี่ย ไปไหน ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน สีภาพอะไรคะ ขึ้นได้ไงอ่ะผมก็งงเหมือนกันว่ามันขึ้นได้ไง ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้ไม่ขึ้นได้ด้วย เล่นภาพสอบครับอย่าเล่นภาพสอบนะ เล่นด้วยคนนี้พี่ไม่สะดวกนะคะ
Oh yeah.
รายการแข่งจบยังครับพี่เบียร์
ยังครับรายการแข่งจบ final อาทิตย์หน้าครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ลุ้นพรุ่งนี้ว่าใครจะได้ไปรอบตั๋วซีรอบแรกครับ ตั๋วซีใบแรกนะ เหลืออีก2ใบ โอ้โหยิงไม่โดน
Oh yeah.
สู้ต่อไป